สวัสดีพี่ๆนะนะที่ชื่นชอบและรักในการตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะ NaZee Fishing นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนลำปาวนะ ซึ่งจะเป็น ทางบ้านถิ่นพัฒนานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหมายนะทางเข้าหมายเหล่าหลวงที่ว่าถามกันว่าเข้าทางไหนนะครับผม โอเค ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ถ้าเราตรงไปทางนู้นนะมันจะเป็นอ่าเขาเรียกหนองสอนะครับผมหนองสอนะแต่ถ้าเป็นด้านหลังผม ด้านหลังผมจะเป็นอ่าสหัสขันธ์ ทางพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับ น่าจะใช่นะ นู่นหนองสอนะครับด้านนู้นสหัสขันธ์นะ ทางเข้ามันจะตรงกับหมู่บ้านอ่าบ้านถิ่นพัฒนานะครับผมเนี่ยทางเข้า ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปเลยตรงยาว อันนี้ผมมาบอกพี่ๆนะๆที่ไม่รู้นะครับผมว่าจะเข้าทางไหนนะ ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วก็ ก็มาบ่อยกันอยู่แล้วนะครับหมายนี้ ตรงยาวด้วยเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วไปนะ
Let's go.
Freedom. Freedom.
What?
I need you. Baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for. Baby, I'm falling for you.
What?
I need you. Baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for. Baby, I'm falling for you. Baby, I am falling for you. Baby, I am falling for. Baby, I am falling for you. Baby, I am falling for you.
Baby, I'm falling for. Baby, I'm falling for you. I need you.
ได้ โอเค นี่เราก็มาถึงแล้วนะอันนี้ทางเข้าหมายเหล่าหลวงนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเป็นเกาะนะครับมันเป็นเหมือนเกาะนะ ไม่เหมือนหรอกเป็นเกาะเลยนี่ทางเข้ามันจะเป็นทางเดียวนะครับผม ทางเข้าด้านนี้ ส่วน นู่นนะน้ำ ส่วนทางด้านซ้ายมือผมก็เป็นน้ำล้อมเหมือนกันนะครับผมแต่ช่วงนี้น้ำมันลงนะนะนะมัน มันเลยไม่เห็นแบบเยอะมากแต่ว่าก็กว้างอยู่นะมันเป็นเกาะนะครับ ยาวเข้าไป แล้วก็เห็นมีผมเห็นใน YouTube ของนานาบางช่องนะครับก็มาแนะนำหมายนะครับหมายที่นี่จะเป็นชื่อหมายอะไรนะป่ายูคานะครับผม ผมจำได้ว่านานาเขาบอกว่ามันเป็นหมายป่ายูคาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับมันจะอยู่ทางซ้ายมือผมนั่นแหละครับผม แต่ถ้าทางไปหมายเหล่าหลวงผมอ่าทางคุ้มรัชนนท์ที่ผม จะมาแนะนำก็คือจะต้องเลี้ยวขวานะ นี่นี่นี่ทางเข้าป่ายูคาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ปลานิลก็กินดีเหมือนกันนะครับทางนี้นี่ป่ายูคาทางเข้านะครับ ปลาเข้าเรื่อยๆนะเกาะนี้ เกาะหมานใครหมานมันนะครับอย่างที่เขาว่ากัน โอเคนี่ส่วนทางเข้าเข้านี่เลย เลี้ยวเข้านี่เลยป้ายนี้เลยครับคุ้มรัชนนท์เลี้ยวตรงเข้าไปตามทางทางเข้าทางนี้นะครับผม โอเคเลี้ยวตรงยาวเข้ามาเลยครับ วันนี้เราจะมาเปิดหมายใหม่นะครับผมเผื่อนะนะที่แบบว่าไปทางโนนพักดีไปทางไหนสะพานเทพสุดาที่มันแบบว่าหมายเต็มแล้วอะไรอย่างงี้นะครับไม่มีที่จะตกแบบเราอยากมาแบบส่วนตัวสบายๆก็มาทางนี้ได้นะครับผม ปลาก็มีเข้าเรื่อยๆนะ แต่ว่าจะได้มากได้น้อยอันนี้มันขึ้นอยู่แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงนะครับผม ถ้าคนที่นี่เขาจะบอกกันว่าอ่าหมานใครหมานมันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเหยื่อใครสูตรใครผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะส่วนตัวผมผมใช้เป็นธรรมดานะครับ คือมันมีปลาให้ตกเรื่อยๆนะ ลักษณะเดียวพวกปลาบ่อเลย
ช่วงนี้ ทางไม่ดี
อืม นี่ครับช่วงนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมดูทางมันจะแบบ ไม่ดีหน่อยนะครับมันจะเปียกฝนมันตกหนักครับเมื่อคืนเนี่ยครับถึงแล้วครับหมาย
บ้านเรา
นี่นะเดี๋ยวเข้ามาเลย
เดินทางมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำ
โอเค ส่วนตรงนี้อนาคตนี่จะเป็นรีสอร์ทนะครับผมมีห้องน้ำมีสะดวกนะครับสำหรับ อ่าผอบอ หรือแบบว่ามีลูกหลานมาเที่ยวเราอยากจะมาตกปลามานั่งนี่ก็คือโอเคเลยนะ เดี๋ยวผมพาลงไปดู นี่นะครับหมายที่ว่า อ่าวันนี้มีน้าๆมากี่คันเนี่ยสามสี่ ห้าคันได้อยู่นี่ ก็ถือว่ามีเรื่อยๆนะปลา แต่จะได้มากได้น้อยนี่แล้วแต่คนนะครับ โอเค งานกระชังจุ่มน้ำแล้วแสดงว่ามีตัว เดี๋ยวยังไงผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วถ้าผมตกได้ยังไงเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ